วิเคราะห์ Theme of the Week กลยุทธ์เทรดคริปโตตามกระแส Narrative Trading Theme of the Week หรือ Narrative Trading คืออะไร มันคือกลยุทธ์การลงทุนที่เน้นการเทรดตาม เรื่องเล่า หรือธีมที่กำลังเป็นกระแสหลักในตลาดคริปโต แทนที่จะดูพื้นฐานของเหรียญเพียงอย่างเดียว เราจะมองว่าเงินทุนกำลังไหลไปทางไหน นี่คือกลยุทธ์ที่สามารถสร้างผลตอบแทนสูงได้ในเวลาอันสั้น แต่ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากเช่นกัน ธีม Narratives ที่น่าสนใจในตลาดตอนนี้ปัจจุบันมีหลายธีมที่กำลังแข่งขันกันดึงดูดกระแสเงินทุน ธีมที่ 1 AI ปัญญาประดิษฐ์ แนวคิดการรวมพลังระหว่างเทคโนโลยีบล็อกเชนและ AI โปรเจกต์เหล่านี้พยายามสร้าง AI Agents แบบกระจายศูนย์ หรือการใช้ AI เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล on-chain และเพิ่มประสิทธิภาพ DApps ธีมที่ 2 RWA Real World Assets แนวคิดการนำสินทรัพย์ในโลกจริงมาแปลงเป็นโทเค็นบนบล็อกเชน หรือที่เรียกว่า Tokenization เช่นการนำอสังหาริมทรัพย์ พันธบัตร หรือสินค้าโภคภัณฑ์มาไว้ในโลกดิจิทัล เพื่อเพิ่มสภาพคล่องและเปิดโอกาสให้นักลงทุนรายย่อยเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ธีมที่ 3 DPN Decentralized Physical Infrastructure แนวคิดการใช้โทเค็นเพื่อจูงใจให้คนทั่วไป มาช่วยกันสร้างเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานในโลกจริงเช่น การแชร์พื้นที่เก็บข้อมูล Storage การแชร์พลังประมวลผล Compute หรือแม้แต่การตั้งเสาสัญญาณ เป็นการสร้างเครือข่ายโดยไม่ต้องพึ่งพาบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ กรอบการวิเคราะห์ โอกาสและความเสี่ยงโอกาส Opportunities โอกาสข้อที่ 1 การเติบโตสูง High Upside หากคุณเข้าในธีมที่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น Early Narrative ก็มีพื้นที่ให้เติบโตอีกมหาศาลโอกาสข้อที่ 2 เรื่องเล่าที่แข็งแกร่ง Strong Story ธีมที่เข้าใจง่ายและขายฝัน ได้ชัดเจน เช่น RWA มักจะดึงดูดนักลงทุนรายย่อยได้ง่ายมากโอกาสข้อที่ 3 การใช้งานจริง Real World Utility หากธีมนั้นสามารถแก้ปัญหาในโลกจริงได้ เช่น DPN ก็มีโอกาสที่จะยั่งยืนกว่าธีมอื่นๆ โอกาสข้อที่ 4 กระแสสถาบัน Institutional Interest ธีมที่สถาบันการเงินให้ความสนใจ เช่น RW หรือ Bitcoin มักจะมีเงินทุนก้อนใหญ่ไหลเข้ามารองรับ ความเสี่ยง Risks ความเสี่ยงข้อที่ 1 ความผันผวนสูงจาก hype ราคาของเหรียญในธีมมักถูกขับเคลื่อนด้วย กระแสมากกว่า พื้นฐาน เมื่อกระแสหมดราคาก็อาจร่วงหนักและรวดเร็วความเสี่ยงข้อที่ 2 ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ regulatory risk ธีมใหม่ๆ โดยเฉพาะ RWA มักจะดึงดูดความสนใจจากหน่วยงานกำกับดูแล ซึ่งอาจออกกฎหมายมาควบคุม และส่งผลกระทบต่อตลาดได้ความเสี่ยงข้อที่ 3 ธีมจาง Narrative Fading ตลาดคริปโตเปลี่ยนธีมเร็วมากสิ่งที่ฮิตในเดือนนี้อาจถูกลืม ในไตรมาสหน้าเงินทุนจะไหลออกอย่างรวดเร็วเพื่อไปหาธีมใหม่ความเสี่ยงข้อที่ 4. โปรเจกต์แฝง Scams Low Quality เมื่อธีมไหนดังมักจะมีโปรเจกต์ Copycat หรือโปรเจกต์หลอกลวง Scam เกิดขึ้นมากมายเพื่อมาดึงเงินจากนักลงทุนที่ไม่ระมัดระวัง วิธีกรองเหรียญในธีม How to Filter Coins ขั้นตอนที่ 1 ใช้แพลตฟอร์ม Data Aggregator ไปที่เว็บไซต์อย่าง CoinGecko หรือ CoinMarketCap ขั้นตอนที่ 2 ค้นหาหมวดหมู่มองหาเมนู Categories หมวดหมู่ หรือ Sectors ขั้นตอนที่ 3 ค้นหาธีมของคุณในหน้า Categories ให้คุณค้นหาธีมที่สนใจเช่นพิมพ์ว่า AI RWA หรือ DPN แพลตฟอร์มจะจัดอันดับเหรียญทั้งหมดที่อยู่ในธีมนั้นๆ ให้คุณ ขั้นตอนที่ 4 วิเคราะห์เหรียญในธีมเราจะแบ่งเหรียญเป็น 2 กลุ่มหลักกลุ่มแรก กลุ่มผู้นำ Team Leaders นี่คือเหรียญ 3-5 อันดับแรกที่มี Market CAP สูงสุด ในธีมเหรียญเหล่านี้มักเป็นตัวนำของธีม และมีความเสี่ยงต่ำกว่าตัวเล็กกลุ่มที่ 2 กลุ่มตัวตาม Beta Players นี่คือเหรียญที่มี Market CAP เล็กลงมาในธีมเดียวกันเหรียญเหล่านี้มีความเสี่ยงสูงกว่าแต่ก็มีโอกาสเติบโตเปอร์เซ็นต์สูงกว่าเหรียญผู้นำมากเช่นกัน ขั้นตอนที่ 5 ตรวจสอบปัจจัยพื้นฐานเบื้องต้นดูว่าใครคือทีมงาน ทีม และมีกองทุน VCs ใหญ่ๆ หนุนหลังหรือไม่ตรวจสอบ Tokenomics ว่าเหรียญมีประโยชน์ใช้สอยอะไร และมีการปล่อยเหรียญ Inflation เยอะแค่ไหนตรวจสอบความเคลื่อนไหว Activity ว่าชุมชนยังคึกคัก และโปรเจกต์ยังพัฒนาต่อเนื่องหรือไม่ ขั้นตอนที่ 6 จับจังหวะ Timing นี่คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการเทรดตามธีมหลีกเลี่ยงการซื้อในช่วงที่ตลาดอยู่ในภาวะ โลภสุดขีด Extreme Greed ควรใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิค Technical Analysis เพื่อหาจุดเข้าซื้อ Entry Point ที่เหมาะสม หลังจากที่เหรียญมีการย่อตัว Dip สรุปการเทรดตามธีมหรือ Narrative Trading ต้องอาศัยความเร็ว ความเข้าใจในกระแส การประเมินความเสี่ยง และการมีกลยุทธ์เข้าออกที่ชัดเจนการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง อยากรู้ไหมว่า ธีมไหนกำลังเป็นตัวขับเคลื่อนตลาดรอบนี้ เข้ากลุ่ม Peach Crypto แล้ว รับสรุป Theme of the Week ประจำสัปดาห์ พร้อมชีทคัดเหรียญตาม Narrative ตัวอย่างจุดเข้าออกจากกราฟจริงทุกวันอาทิตย์ก่อนตลาดเปิด Exness Trade Crypto ทองคำ Social Trading ลิงก์หน้าโปรไฟล์ Binance TH Binance Global Bitkub Line OA Peach Crypto ติดตาม Facebook YouTube TikTok ตามผมลงทุนคริปโต